เอาครับเกมที่สนามทีโอทีสเตเดียมเริ่มขึ้นแล้วนะครับไทยฮอนด้าลาดกระบัง FC ครับกับพัทยายูไนเต็ดครับ ส่งสัญญาณบอลโด่งครับของพีน่าแล้วเด่นเก้าโมงขึ้นกับหลังมาแล้วอยู่ที่ธนศักดิ์ยิงลูกนี้บอลโอ้เรียบร้อยครับ1-0แต่ว่ายังไงครับผู้ตัดสินไม่ให้ครับเป็นลูกล้ำหน้า บอลทำชิ่งกันได้ดีครับหลุดมาแล้วเหมือนกันครับไทยฮอนด้าแล้วลองยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบเลยครับโหในกรอบเขตโทษนี้ก็เติมขึ้นไปเหมือนกันครับทวินบุตรสมบัติครับแต่ว่าจังหวะนี้ครับเลือกยิงเองครับปรมัตถ์กรองบริสุทธิ์ครับ
ดูจากจังหวะฟรีคิกก่อนนะครับ พัทยานี่จังหวะที่ปีหน้าครับโยนยัดเข้าไปในกราวเนี่ยมงไปติดแนวรับของไทยฮอนด้าครับบอลกระดอนเข้าทางธนศักดิ์ศรีไหลนะครับดูครับจังหวะยิงล้ำจริงๆครับ แม่จังหวะที่มงสะบัดของฮัสซันซุนนี่ครับ วิ่งต่อครับ
เราได้ลูกเตะมุมบ้างครับจังหวะนี้ของไทยฮอนด้า นพกรเปิดมานะครับแต่ว่าจังหวะเติมขึ้นมงของศิริวัฒน์นี่บอลไม่ตรงกรอบครับบอลออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะของพัทยา ดูกันอีกครั้งครับจังหวะเตะมุม
ครับเนี่ยครับเล่นเร็วเลยครับจังหวะมงสะบัดก็ออกหลังไปครับ เริ่มมีโอกาสจบสกอร์บ้างแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับเกมรุกของไทยฮอนด้าครับ
วัชรินจ่ายเข้าไปตรงกลางจังหวะ ต่อสั้นๆแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้ทำได้ดีครับแล้วยังไงครับเรียบร้อยครับ1-0ครับโอ้โห เอาจนได้ครับไทยฮอนด้านานๆจะบุกสักครั้งแต่ว่าสามารถจบสกอร์ได้ครับเป็นปรมัตถ์กองบริสุทธิ์ครับ1-0ครับไทยฮอนด้าเจ้าบ้านครับขึ้นนำพัทยายูไนเต็ดครับ
ครับเป็นประตูแรกของไทยฮอนด้าลาดกระบังในฟุตบอลถ้วยช้างเอฟเอคัพในฤดูกาลนี้ครับ และก็เป็นปรมัตถ์กองบริสุทธิ์นะครับที่ยิงด้วยซ้ายเข้าไป คู่นี้ถือเป็นโอกาสยิงครั้งที่2ของปรมัตถ์ในเกมนี้ครับ ทำได้ดีนะครับจังหวะวนแล้วก็ยิง หนีมือของทศพรเข้าไปครับเนี่ยครับคือจังหวะขึ้นเกมแดนกลางของ ไทยฮอนด้านี่พัทยาไม่มีใครบีบเลยนะครับบอลลึกมาถึงปรมัตถ์แล้วมีโอกาสจับในกรอบเขตโทษวนหนึ่งรอบครับสุดท้ายยิงเสาแรกเข้าไปเลยครับเนี่ยครับคือวนเข้าซ้ายแล้วก็มีโอกาสได้ยิงเต็มข้อครับ
ครับ
คนที่จ่ายมาให้เนี่ยเป็นนพกรคำคงเลยครับ
ครับ
ตัวเล็กแต่ว่าคุมเกมตรงกลางอยู่ครับ เนี่ยครับซ้ายเสาแรกก็หลงครับแบบนี้
โอ้โหพยายามตามประกบแล้วครับพรัญยูอุประนะครับแบ็คขวานะครับแต่ว่าปรมัตถ์เองก็ไปเกี่ยวบอลแล้วบังบอลม้วนตัวแล้วยิงเรียบร้อยเลยนะครับ1-0นาทีที่13นะครับ แล้วก็ลองเปิดยาวครับตอนนี้แล้วหลุดมาเนเกราถึงก่อนด้วยครับแล้วเกี่ยวบอลไปได้แล้วเหมือน กนกศักดิ์ไปทำฟาวหรือเปล่าครับแต่ว่าออกมาจังหวะนี้นอกเขตครับแล้วก็โดนใบเหลืองไปด้วยครับ
ส่วนนี้ครับดูกันอีกครั้งครับเนี่ยครับ แหมนอกกรอบเขตโทษนิดเดียวจริงๆนะครับกนกศักดิ์ไม่งานนี้เป็นเรื่องเหมือนกันครับตัวสุดท้ายด้วยครับ
ครับ
จังหวะที่ออกมาจังหวะนี้ครับ ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นการเล่นอันตรายนะครับแล้วปลายซัดเนี่ยไปโดนที่ใบหน้าของในกราวด้วยครับ
นิดเดียวครับ
ครับกระโดดใบเหลืองไปนะครับคนแรกของเกมครับกนกศักดิ์ผู้รักษาประตูของไทยฮอนด้า
ใครจะยิงลูกฟรีคิกลูกนี้ครับ ผู้ตัดสิน เป่าแล้วครับแล้วก็เป็น จังหวะนี้ยิงไปติดบล็อกนะครับฮัสซันซุนี่ได้เพียงแค่ลูกเตะมุมเท่านั้นเองครับโอ้โหได้โดนเต็ม จุกนะครับจังหวะนี้
เนี่ยครับติดทางมีเดะนะครับบอลฉลับออกหลังไปเลยครับ ยิงแรงนะครับระยะประชิดด้วย โอ้โห แม่ใช้ศีรษะบล็อกครับ ลูกยิงของซุนนี่ มีเดชเองนี่พอล้มไปแล้วนี่มึนเลยครับ
มีหน้าหนุนเข้าไปใหม่ในกรอบเขตโทษแล้วจังหวะได้มงด้วยครับแล้วบอลย้อน โอ้โหออกหลังไปครับจังหวะนี้เติมมามงได้ดีครับชินภัทรดีออกครับ
เป็นโอกาสจบครั้งแรกของชินภัทรในเกมนี้นะครับ ประกันหลังไว้แค่19ปีครับ19ปีทีมชาติไทยด้วยนะครับชินภัทรลีออก โอ้จังหวะลูกโยนของเบียนานี่ถือว่าได้ลุ้นเลยครับ บอลหยอดแต่ละครั้งไปนี่เพื่อนจบสกอร์ได้ตลอดเลยครับ อันโตนิโอพีน่าครับ
อาจจะเป็นผิดหน้าครับที่ลองยิงลูกนี้บอลโด่งข้ามคานออกไปครับไม่ได้ลุ้นเลยครับพัทยา ลูกตั้งเตะของแถวด้าขึ้นมาครับ
น่าจะทำดีกว่านี้ครับถือเป็นระยะทำการของพีน่าเหมือนกันนะครับ
บอลริมเส้นด้านซ้ายแล้วเปิดมาลูกนี้ได้มงด้วยครับโฉบมาโอ้โห แล้วเหมือนจะโดนนักเตะแถวหน้าแล้วครับบอลข้ามคานออกหลังไปครับเป็นลูกเตะมุมนะครับของพัทยา ดูอีกครั้งครับ โอ้โหเท้าครับจังหวะนี้เป็นศิริวัฒน์หรือเปล่าครับ
อุ้ย แม่เป็น ครับเนี่ยครับจังหวะยกเท้ามานิดเดียวครับโอ้โห แม่จริงๆเนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนทางเข้าประตูตัวเองเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ มาด้านขวาจังหวะนี้เติมมาเองครับเนกราไปเอาบอลมาแล้วตัดเข้าตรงกลางโยกหลบหนึ่งไม่ผ่านครับแต่ว่ายังได้อยู่พัทยามีนักเตะเจ็บอยู่แต่ว่าเล่นต่อครับเนกราหลุดไปแล้วแล้วลูกนี้ออกมาเร็วครับกนกศักดิ์โอ้โห แล้วเรียกฟาวได้ด้วยครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่าฟาวไปแล้วครับจังหวะเนกรา หันจะไปเตะกนกศักดิ์ครับเกือบหลุดก็ไปยิงแล้วครับเนกราหันมาอีกทีนึงก็มาเจอกนกศักดิ์ครับ
เนี่ยครับจังหวะเบิ้ลเร็วครับวรนาถเบิ้ลมาแล้วโอ้โหบอลนี่มันสปินไปข้างหน้าเลยครับ เฮเกาเองวันนี้เนี่ยทำชิ่ง 1-2 กับเพื่อนได้น่ากลัวหลายครั้งเลยนะครับ นี่เป็นจังหวะที่โดน ปรมัตแซะครับแต่กลายเป็นปรมัตที่เจ็บเองนะครับ ดูเหมือนปลายสตั๊ดเนี่ยไปจิกพื้นแล้วก็ทำให้
บอลมาแล้วครับปรมัตถ์ทำชิงกันได้ดีครับธีรวัฒน์แล้วยังได้อีกครับแล้วลูกนี้ยังไม่ล้ำหน้าลองยิงมีเสียงนกหวีดดังขึ้นมาก่อนแล้วครับ
ขณะที่พัทยาเองถ้ามีประตูก่อนจบครึ่งแรกนี่ก็สนุกเลยครับ
เป็น ภูมินแก้วตาครับจังหวะนี้ทำชิงกับในกราวได้ดีเลยครับแล้วยิงลูกนี้บอลโด่งข้ามคานออกไปครับดูครับจังหวะทำชิงกันครับในกราว
เนี่ยครับเนี่ยเราแหวก2มาได้เลยครับ แหวก2มาแล้วก็ไหลให้ภูมินแก้วตามีโอกาสยิงลูกนี้มาแต่ว่า เนี่ยครับมุมมันโดนบีบไปหมดแล้วครับภูมิน เนี่ยเราเองนี่ก็ ยืมตัวมาจาก SCG เมืองทองนะครับ
ครับ
ขณะที่ภูมินเองก็ยืมมาจาก SCG เมืองทองเหมือนกันนะครับ
พัทยาจะโต้บ้างครับตอนนี้พาบอลขึ้นมาเองแล้วพิชาจ่ายให้เนเกราเนเกราหลุดเดี่ยวไปแล้วครับจังหวะนี้เนเกราแล้วยิงเรียบร้อยไหมไม่เข้าครับโอ้โห เป็นโอกาสทองจริงๆครับของพัทยาจังหวะโต้กลับเร็วครับแล้วหลุดเดี่ยวไปแล้วครับจังหวะที่พิชาจ่ายให้กับจูเนียร์เนเกราครับแต่ว่าเนเกราทีมจากยามาฮ่าดิวิชั่น1ครับขึ้นนำพัทยายูไนเต็ดนะครับทีมจากไทยลีกนะครับ1-0ครับ
ครับก็ได้1ประตูจากปรมัตถ์กองบริสุทธิ์นะครับนาที13นี่เป็นจังหวะที่ ใกล้เคียงที่สุดของพัทยานาทีสุดท้ายเลยครับของครึ่งแรกครับพิชาไหลมาแล้วเนกราว ยิงเนี่ยพยายามให้ทางกระดกศักดิ์ลงแล้วนะครับ
ครับ
แต่ไปโดนปลายสตาร์ทครับลูกนี้หลุดออกนอกกรอบไป
ทีมเยือนครับชุดขาวครับบุกจากซ้ายไปขวาจังหวะนี้ได้บอลมาแล้วครับพัทยาแล้วจังหวะที่จ่ายมาทะลุแล้วก็เป็นยังไงครับฮัสซัน ซุนนี่ยิงโอ้โหลูกนี้หนีมือ พยายามเลี้ยงหลบผู้รักษาประตูครับพยายามหนีผู้รักษาประตูไปแล้วนะครับแต่ว่าจังหวะยิงสุดท้ายที่บอลโด่งข้ามคานออกไปครับโอ้โหเหมือนจะโดนบล็อกหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับ เกือบลุ้นตีเสมอได้ครับ พัทยาบอลมาจากตรงกลางแล้วจ่ายลูกนี้ทะลุเลยครับแล้วก็ฮัสซันซุนนี่ครับหลุดไปแล้วพยายามหานี่แหละครับหนีมือผู้รักษาประตูแต่ว่าโอ้โหกนกศักดิ์ยังโชว์ super save ยังปัดไว้ได้ครับบอลโด่งข้ามคานออกไปครับได้เพียงแค่ลูกเตะมุมเท่านั้นเองครับพัทยาเริ่มเกมได้เพียงแค่นาทีเดียวของครึ่งหลังครับได้ลุ้นเลยครับ ภูมินหนุนเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วพักอกในกราวแล้วลองยิงแต่ว่าก็ติดบล็อกจังหวะนี้ครับโอ้โห รับ หนึบเลยครับกนกศักดิ์ โอ้โหมาเป็นชุดเลยครับเริ่มได้2นาทีพัทยาครับดูครับ
ครับมาซ้ายทีขวาทีนะครับสุดท้ายเป็นเนกราวครับ ยิงในกรอบเขตโทษลูกนี้ก็โดนมีเดียดบล็อกไว้ด้วยครับ โอ้ดูเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บเหมือนกันนะครับเนกราว
บอลยังเคลียร์ไม่ขาดยังอยู่ที่พัทยามาอีกครั้งที่พีน่าเปิดเข้าไปกรอบเขตโทษแล้วเนเกาได้มงลูกนี้เรียบร้อยครับตามตีเสมอได้สำเร็จครับพัทยายูไนเต็ดจากจูเนียร์เนเกานะครับนาทีที่50ครับโอ้โหหลังจากก่อนหน้านี้นี่มีโอกาสได้ยิงนี่ 3-4 ครั้งครับสุดท้ายต้องมาจบลงด้วยลูกโหม่งครับโอ้โหเรียบร้อยครับ1-1ครับพัทยายูไนเต็ดตามตีเสมอไทยฮอนด้าครับ
ครับ โอ้นี่ถือเป็นความพยายามเลยนะครับของจูเนียร์เนกราวครับ แม่สุดท้ายแล้วทำประตูให้ทีมตีเสมอครับ1-1 นาทีที่50พอดีเลยครับ นี่เป็นประตู แรกของเนเกาในถ้วย FA คัพนะครับ และก็เป็นประตูที่10ของเขาในฤดูกาลนะครับ ในลีกนี้ยิงไป9ลูก แหมลูกนี้นี่ถือว่ามงคมกริบเลยครับ
ครับ
จังหวะเปิดไปด้านขวาของพีน่านะครับ จังหวะมงของเนเกาบอลตกพื้นนี่กนกศักดิ์เองนี่กะไรคิดว่าออกครับ
แล้วเปิดมาลูกนี้ได้มงด้วยครับโอ้โหแต่ว่ามงไม่ดีครับบอลถากเสาออกไปครับทวินครับ บุตรสมบัติครับที่ได้โฉบเข้ามามงนะครับ โอ้ดูครับบอลลูกเตะมุมของไทยฮอนด้าครับได้ลุ้นเหมือนกันครับ
ครับเนี่ยครับคอสมาแล้ว จังหวะมงสะบัดนี่หลุดออกนอกกรอบครับ โดนบังโดยพีน่าด้วยนะครับจังหวะมงของทวิน
ครับ กลับกันครับตอนนี้เนกเรากับมีบทบาทมากกว่าแล้วจังหวะนี้ทำชิงกันแล้วหลุดเดียวครับฮัสซันซุนีหลุดไปแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหพัทยาพลิกแซงไทยฮอนด้าขึ้นนำครับนาทีที่56นะครับจากคนนี้ครับฮัสซันซุนนี่ครับ
ครับ
2-1ครับพัทยานำไทยฮอนด้าครับ
โอ้พลิกแซงเลยครับพัทยายูไนเต็ดนะครับโอ้จังหวะหลุดเดี่ยวจังหวะนี้แล้วใช้โอกาสไม่เปลืองครับฮัสซัน ยิงเสาแรกแล้วก็หมดสิทธิ์เลยครับผู้รักษาประตูกนกศักดิ์ครับ เอาครับทีมเยือนครับพัทยาพลิกแซง2-1โอ้โหจังหวะนี้ถือว่าคมกริบเหมือนกันนะครับฮัสซัน
โอ้โหบอลถ้วยถือว่าได้ลุ้นเลยนะครับ โตโยต้าลีกครับนี่ก็ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับแล้วช้างเอฟครับตอนนี้ก็ขึ้นนำครับไทยฮอนด้าครับจากที่ตามหลังตั้งแต่นาทีที่ 13 ครับแล้วตอนนี้ขึ้นมานำ2-1ครับหลุดเดี่ยวไปแล้วยิงลูกนี้โอ้โหหมดสิทธิ์เซฟเลยครับกนกศักดิ์วงศ์รัตนวิจิตรครับ
ครับ
ดูครับกระชากบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็แปะลูกนี้เรียบร้อยครับ2-1นะครับพัทยายูไนเต็ดครับขึ้นนำไทยฮอนด้าครับดูครับท่าดีใจ
นี่ถือว่าพลิกแซงได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับ นาที56ใช้เวลา
อาซันซุนีเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วเรียบร้อยไหมไม่ครับโอ้โหจังหวะนี้เปิดหลุดไปแล้วครับแต่ว่าตัวที่สอดขึ้นมาเติมลูกนี้เป็นพิชานะครับที่ยิงลูกนี้บอลออกหลังไปอย่างน่าเสียดายเลยครับโอ้พลาดโอกาสหนีไปเป็น3-1ครับดูจังหวะทำชิ่งกันทำได้ดีครับ
ครับเนี่ยครับบอลเริ่มมาจากเนกราวอีกแล้วนะครับทำชิ่งออกมาแล้ว จังหวะที่ ซุนนี่ครับเปิดตรงกลางแล้ว สุดท้ายยิงข้ามคานนี่น่าเสียดายครับจังหวะนี้พิชาอุทรา ถ้าวางเท้าดีๆไปเบาๆก็เข้ากรอบนะครับ
ครับ
โอ้โหสักครู่นี้เน้นไปหน่อยครับ
สันเป็นเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โหยิงมาเลยครับแต่ว่ายังดีครับทศพรศรีเรืองยังชกออกไปได้ครับโอ้โหได้เพียงแค่ลูกเตะมุมเท่านั้นเองครับถือว่าจังหวะยิงนี้ทำได้ดีแล้วนะครับสันเพชรก็ช่วยดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับเนี่ยครับปั่นไซด์แล้ว
แล้วลูกฟรีคิกครับของพัทยาตอนนี้ทดเวลา10 นาทีนี้ครบแล้วและพุทธศิลป์ชุมพลดีแปลงก็เป่าจบเกมการแข่งขันเลยนะครับไทยฮอนด้า แพ้ให้กับพัทยายูไนเต็ดไปครับ1-2ครับ
ครับก็ทีมไทยฮอนด้าได้ประตูขึ้นนำก่อนเลยนะครับในครึ่งแรกครับจากการยิงของปรมัตถ์กองบริสุทธิ์นาที 13 ขณะที่พัทยาครับมาแซงเอา2ประตูในครึ่งเวลาหลังนะครับจากจูเนียร์ในกราวนาที 50 แล้วก็การยิงของฮัสซันไซอิดครับ นาทีที่ 56 นะครับทำให้จบเกมครับ ทีมไทยฮอนด้านะครับแพ้พัทยายูไนเต็ด1-2ครับทำให้พัทยายูไนเต็ดทีมจากโตโยต้าไทยลีกนะครับทะลุเข้าสู่รอบ32 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลช้าง FA คัพในฤดูกาลนี้ต่อไปครับ
ครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับที่สนามทีโอทีสเตเดียมแจ้งวัฒนะนะครับไทยฮอนด้าแพ้คาบ้านให้กับพัทยายูไนเต็ดไปนะครับในฟุตบอลช้างเอฟเอคัพรอบ 64 ทีมสุดท้ายนะครับ ก็ ต้องติดตามกันต่อไปนะครับในรอบ 32 ทีมสุดท้ายนะครับเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ก็มาติดตามฟุตบอล โตโยต้าไทยลีกแล้วก็ดิวิชั่น 1 กันต่อกับทรูวิชั่นครับก็ถ่ายทอดสดกันให้ชมเช่นเดิมนะครับจุใจเลยทีเดียวครับฟุตบอลไทยในช่วงนี้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมเกมการแข่งขันฟุตบอลช้าง FA คัพรอบ 64 ทีมนะครับ วันนี้ผมสมยศดิงยวนและก็คุณเกิกฤทธิ์แก้ววิมลครับรวมทั้งทีมงานถ่ายทอดสดนะครับของ True Vision ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตาม True Vision มาโดยตลอดครับวันนี้เราสองคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซัดเต็มข้อ ล่อเต็มแข้งยูโร 2016 ฝรั่งเศส หนกันมาชุดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นสิงโตคำรามอังกฤษแชมป์โลกอินซิเลตเยอรมัน หรือทีมฝอยทองโปรตุเกส เจ้าภาพฝรั่งเศสก็มองข้ามไม่ได้ มีให้ลุ้นกันทุกราคาทุกนาที ต้องที่นี่สโบเบ็ตคูอยากมีชีวิตคูลๆสมัครเลย